รวมสถานที่ที่แออัดที่สุดในโลก อยู่กันได้ยังไงล่ะเนี่ย ไปดูกัน เกาะมิกิงโก ประเทศเคนยา นี่คือที่ที่แออัดที่สุดในทวีปแอฟริกา กับเกาะมิกิงโก เกาะที่มีพื้นที่เพียง 2,000 ตารางเมตร แต่กลับมีประชากรหนาแน่นถึง 1,500 คน เหตุที่มีความแออัดขนาดเนี้ยไม่ใช่เพราะผู้คนอยากใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติแต่อย่างใด แต่บริเวณเนี้ยเต็มไปด้วยปลากระพงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ชาวประมงจากเคนยา อูกันดา และแทนซาเนีย ต่างพาครอบครัวมาปักหลักเพื่อทำธุรกิจกันที่นี่ทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่แออัดที่สุดในแอฟริกาไปเลย แทบไม่มีที่ให้ขยับตัวกันเลยทีเดียว เกาะซันตาครูสเดลอิสโลดประเทศโคลอมเบีย อีกหนึ่งเกาะที่มีขนาดโคตรเล็ก แต่มีคนโคตรเยอะ จนแทบจะไม่มีที่ยืนเลยทีเดียว กับเกาะซันตาครูสเดลอิสโลดเกาะนอกชายฝั่งของประเทศโคลอมเบีย ที่มีพื้นที่เพียง 9,700 ตารางเมตร แต่ต้องรองรับผู้อาศัยที่มีมากถึง 1,500 คน ซึ่งมีความหนาแน่นของประชากรที่มากกว่าเมืองใหญ่ๆ หลายเมืองซะอีก และถึงแม้มันจะเล็กและอึดอัดเพียงใด แต่ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกประจำชุมชนแบบครบถ้วน อีกทั้งประชาชนที่เนี่ยก็ยังอยู่กันอย่างอบอุ่น แถมไม่มียุงมากวนใจอีกต่างหาก ด้วยเหตุเนี้ยทำให้หลายๆ คนยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป ถึงแม้ไหล่แทบจะเกยกันแล้วก็ตามมันนะ เกาะมาเล่ประเทศมาลดีฟ ประเทศในฝันของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ที่หากมองจากมุมสูง จะเห็นว่าแทบไม่มีช่องว่างให้กระดิกตัวกันเลยทีเดียว กับเกาะมาเล่เกาะที่มีพื้นที่เพียง 9.27 ตารางกิโลเมตร แต่ต้องรองรับความหนาแน่นของประชากรกว่า 50,000 คน โดยความที่มีพื้นที่ไม่เพียงพอ ว่ากันว่าถึงขนาดต้องนำขยะมาถมทะเล เพื่อขยายพื้นที่เกาะกันเลยทีเดียว แต่เห็นแน่น ๆ แบบเนี้ยเกาะมาเลก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของมาลดีฟทำให้มีผู้คนเข้ามารับจ้าง และพร้อมใจกันมาปักหลักที่เมืองนี้กันจนเต็มเกาะเลยทีเดียว โอเรงงิทาวน์ประเทศปากีสถาน พื้นที่อยู่อาศัยสุดแออัดที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองการาจี ว่ากันว่าที่เนี่ยมีคนอาศัยอยู่กว่า 3 ล้านคน ในพื้นที่ที่มีเพียง 60 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง โดยความที่เป็นชุมชนแออัดที่เต็มไปด้วยผู้มีรายได้น้อยทำให้ปัจจัยพื้นฐานของที่เนี่ยอยู่ในขั้นที่เรียกได้ว่าขาดแคลนอย่างหนัก แต่หลังจากนั้นก็มีโครงการโอเรงงิไพลอตที่เข้ามาช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวเมือง ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น รวมถึงพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้นอีกด้วยนั่นเอง กำแพงเกาลูนประเทศจีน ป้อมปราการสุดแออัดที่ถูกสร้างขึ้นในราชวงศ์ชิง ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมของอังกฤษ ที่นี่คือเมืองนอกกฎหมายที่มีชุมชนแออัดอยู่ภายใต้กำแพงของฮ่องกง มีผู้อาศัยมากถึง 100,000 คน บนพื้นที่เพียง 26,000 ตารางเมตรเท่านั้น ว่ากันว่าบางพื้นที่ของที่เนี่ยมีแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงด้วยซ้ำทำให้ได้รับการจัดอันดับให้เป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในช่วง 1990 ทีเดียว กระทั่งทางการจีนได้ทำการรื้อถอน และปรับปรุงให้เป็นสวนอันสวยงามในปี 1995 เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยว และชาวฮ่องกงจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง แออัดซะขนาดเนี้ยอยู่กันไปได้ยังไงล่ะเนี่ย